สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์ค่ะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูแกงไก่ใส่มะเขือเปราะ นี่เลยจ้ามะเขือเปราะนะคะ สมพรก็หั่นแช่น้ำนะคะ น้ำอันนี้สมพรบีบมะนาวใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้มะเขือของเราไม่ดำนะคะ แล้วก็จะมีไก่จ้า อันนี้เป็นไก่ส่วนเนื้อ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะมีพริกแดงหั่นฝอยด้วย ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เตรียมไว้ แล้วก็ใบกระเพราจ้า เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็ไปทำการแกงกันเลย เป็นเมนูบ้านๆ อร่อยๆนะคะ เราก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำเครื่องแกงเผ็ดลงไปผัดนะคะ เพื่อนๆ สมพรจะไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะ เราก็ละลายพริกแกงกับน้ำนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พริกแกงเผ็ดสีแดง สีสันสวยงามจ้า นี่นะคะ เราก็ผัดเครื่องแกงมาจนหอมนะคะ ได้ที่แล้ว เปิดไฟอ่อนนะคะ เราก็จะใส่ไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะ เราจะผัดไก่กับพริกแกงให้สุกก่อน ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ สีสันน่าแซ่บนะคะเพื่อนๆ พริกแกงสีสวยมากเลย เราก็ผัดไก่ให้สุกนะคะ แห้งไปเราก็จะเติมน้ำเติมน้ำลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ ไก่สุกนะคะ เราก็มาปรุงรสกันก่อน ใส่น้ำปลาลงไปจ้า ประมาณสองช้อนนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง ปรุงรสนะคะ เสียงรถผ่าน เสียงดังมากเลย ปรุงรสแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเปราะที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็มาผัดให้เข้ากันจ้า เราก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลย แกงไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ เมนูนี้สมพรทำกินบ่อยมากเลย เราก็เติมน้ำนะคะ แล้วก็รอให้มะเขือสุกนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้ว มะเขือก็เริ่มสุกแล้วนะคะ มะเขือเปราะก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เวลาเละจะทานไม่อร่อย ผงปรุงรสเติมลงไปจ้า แล้วก็ชิมนะคะ ก็พอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องเติม เราก็ใส่พริกแดงที่เราหั่นซอยไว้ลงไปเลย นี่เลยจ้า แล้วก็ตามด้วยใบกระเพรานะคะ มะเขือเปราะก็สุกได้ที่แล้ว ใส่ใบกะเพรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงไก่ใส่มะเขือเปราะจ้า เมนูบ้านๆนะคะ ทำเองกินเองอร่อยเองจ้า วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนได้รับชมกัน อร่อยๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า เราก็ไปตักใส่ชามกันเลยนะคะ กำลังร้อนๆเลยกินกับข้าวสวยอร่อยมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูนี้อร่อยมากเลย ใครชอบก็นำไปทำทานกันนะคะ สมพรก็จะมีเมนูมาให้เพื่อนได้รับชมกันทุกวันนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะมีเมนูมาให้เพื่อนได้รับชมนะคะ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน สวัสดีค่ะ